สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .4 กับครูชินวรทัศน์อีกแล้วนะครับสำหรับใน EP นี้ เราจะมาเรียนกันเรื่องโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันนะครับ นักเรียน ก่อนที่จะไปถึงตัวโจทย์ปัญหานะครับ เรามาทบทวนเกี่ยวกับสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อนนะครับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้า ในการหาพื้นที่ของทั้ง 2 รูปนะครับ ก็มีวิธีการดังนี้นะครับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับความยาวของด้านคูณความยาวของด้านนะครับ ก็คือด้านคูณด้าน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ5เซนติเมตรพื้นที่ก็เท่ากับ5คูณ5 5คูณ5ก็เท่ากับ25 ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่เท่ากับ 25 ตารางเซนติเมตรนะครับ อันนี้คือสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อมานะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นที่ก็จะเท่ากับความกว้าง คูณกับความยาว ยกตัวอย่างเช่น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีความกว้าง 2 เมตร มีความยาว 5 เมตร พื้นที่ก็จะเท่ากับ2คูณ5ก็เท่ากับ 10 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ก็มีขนาดเท่ากับ 10 ตารางเมตรนั่นเองนะครับ นี่ก็คือการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัสและก็สี่เหลี่ยมผืนผ้า วันนี้เราจะมาทำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันนะครับ เอาละครับนักเรียน เดี๋ยวคุณครูก็จะให้นักเรียนเปิดไปที่แบบฝึกเลยนะครับ เราจะได้ฝึกทำพร้อมกัน แบบฝึกที่ 9.14 อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มที่ 2 หน้าที่ 83 นะครับ โอเค มาดูข้อ 1 กันเลยนะครับ ข้อ 1 เขาบอกว่ากระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแผ่นหนึ่งกว้าง 18 เซนติเมตร ยาว 30 เซนติเมตร มีพื้นที่เท่าใดสิ่งที่โจทย์ถามก็คือพื้นที่ของกระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ คราวนี้สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือมีขนาดกว้าง 18 นะครับ ยาว 30 กว้าง 18 ยาว 30 จากสูตรนะครับ พื้นที่ก็เท่ากับกว้าง คูณยาว เพราะฉะนั้น เราก็เอามาเทียบตามสูตรเลยนะครับ กว้าง 18 ยาว 30 ก็คูณ 30นักเรียนก็เอา 18 มาคูณ 30 ได้เท่าไหร่ครับ คูณกันเลยนะครับตัด0ไว้ตรงนี้ก่อน เอา0ไว้ตรงนี้นะครับ3คูณ8ได้24ใส่4ทด2 3คูณ2 3คูณ1เท่ากับ3บวก2เป็น5เพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นที่ก็เท่ากับ540หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตรนะครับเพราะโจทย์กำหนดให้หน่วยมาเป็นเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเวลาเราตอบเป็นพื้นที่เนี่ยก็อย่าลืมตอบเป็น ตารางแล้วตามด้วยเซนติเมตรตาม ที่โจทย์ให้มานะครับก็ตอบได้เลยว่า มีพื้นที่540 ตลสมหรือตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับ ก็เสร็จไปแล้ว1ข้อนะครับเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราเนี่ย เข้าใจในเรื่องของการหาพื้นที่แล้วก็ไม่ยากนะครับโอเคครับ เดี๋ยวต่อไปข้อ2นะครับ ข้อ2เขาบอกว่าสนามหญ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สนามหญ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ15เมตร มีพื้นที่เท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือพื้นที่ของสนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ คราวนี้สิ่งที่เขาให้มาก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยยาวด้านละ15เมตรจาก สูตร การหาพื้นที่นะครับของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เท่ากับ ด้าน คูณด้าน ต่อไปก็จะให้นักเรียนเนี่ยลองแทนค่าในสูตรเลยนะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้านด้านหนึ่งยาว15ก็เท่ากับ15คูณอะไรครับ15คูณ15นั่นเองนะครับเดี๋ยวนักเรียนลองคิดดูนะครับว่า15คูณ15ได้เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับมาดูกันนะครับ15คูณ15 15คูณ15ก็เท่ากับ225เพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นที่ของสนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เท่ากับ225หน่วยเป็น ตารางเมตรนั่นเองนะครับ ก็เอาไปตอบที่ด้านล่างได้เลยว่ามี พื้นที่ 225 ตลม.หรือตารางเมตรนั่นเองนะครับนักเรียน โอเคครับผ่านไป2ข้อแล้วนะครับข้อนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสต่อไปข้อที่3เขาบอกว่ายกต้องการปูพรมเต็มพื้นห้องประชุม รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีขนาดกว้าง14เมตร ยาว17เมตร จะต้องปูพรมเป็นพื้นที่เท่าใด โจทย์เขาก็ถามหาพื้นที่อีกแล้วนะครับ ในห้องนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมีขนาดกว้าง14ยาว17นะครับ ข้อนี้ก็จะให้นักเรียนลองทำดูนะครับ โดยใช้สูตรการหาพื้นที่ ที่เราได้ทำ กันเมื่อ2ข้อที่แล้วนะครับก็จะให้นักเรียนเนี่ย กด stop คลิปวิดีโอไว้แล้วทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อย กลับมาตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งนะครับนับถอยหลังเลยนะครับ3 2 1กด stop คลิปวิดีโอได้เลยครับ โอเคครับนักเรียนถ้านักเรียนกดกลับมาแบบนี้นั้นหมายความว่านักเรียนเนี่ยทำข้อ3เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ ข้อ3เนี่ยเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เท่ากับ กว้าง คูณยาว ในโจทย์เขาให้มาความกว้างคือ14ยาวคือ17ก็เท่ากับ14คูณ17นะครับ คราวนี้ เราก็มาดูว่า14คูณ17เท่ากับ238เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่จะต้องปูพรมเนี่ย ก็เท่ากับ238หน่วยเป็น ตาราง เมตรนะครับเพราะฉะนั้นตอบ238ตารางเมตร นะครับก็ให้นักเรียนตรวจสอบความถูกต้อง ในผลงานของนักเรียนนะครับ ว่าได้238เหมือนกับของคุณครูหรือเปล่านะครับถ้าถูกต้องก็ขีดถูกเลยนะครับถ้าผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผิดตรงไหนวงตรงนั้นนะครับแล้วก็ค่อยแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ โอเคครับคราวนี้มาดู หน้าต่อไปหน้า84นะครับ ดูข้อที่4นะครับเขาบอกว่า บ่อเลี้ยงปลา มีพื้นที่ก้นบ่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 48 ตารางเมตรนะครับ ถ้าบ่อนี้กว้าง 6 เมตร ก้นบ่อยาวเท่าไหร่ คราวนี้เขาไม่ได้ให้เราหาพื้นที่นะครับ เขาถามหาความยาวของ ก้นบ่อ นะครับ เขาให้อะไรมา เขาให้ความกว้างมา และเขาก็ให้พื้นที่มา พื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คุณครูเขียนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบบนี้นะครับ สมมุตินี่คือก้นบ่อ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ พื้นที่ทั้งหมดเลย ของก้นบ่อเนี่ยที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเท่ากับ 48 ตารางเมตรนะครับ ถ้า ก้นบ่อกว้าง 6 ยาวเท่าไหร่ ในข้อนี้มีวิธีคิดแบบนี้นะครับ เราก็มาเปรียบเทียบนะครับ พื้นที่ ก็เท่ากับ กว้าง คูณยาว คราวนี้ โจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้พื้นที่มา พื้นที่คือ 48 แล้วก็โจทย์ให้กว้างมา ความกว้างก็คือ กว้าง 6 ส่วนความยาว คือสิ่งที่โจทย์ต้องการจะทราบนะครับ คราวนี้เราก็ใช้การ ย้ายข้างนะครับ การย้ายข้าง เราจะย้ายข้างยังไง เราก็จะย้าย 6 นะครับ ย้าย 6 ไป อีกฝั่งหนึ่ง 6 เมื่อย้ายไป จากคูณก็เปลี่ยนเป็นหาร 6 นะครับ ก็จะเท่ากับความยาว ถ้าพูดง่ายๆก็คือ ย้อนกลับนะครับ ถ้าเราทราบ พื้นที่แล้ว เราทราบความกว้างแล้ว แต่เราไม่ทราบความยาว ถ้าเราอยากทราบความยาวนะครับ พื้นที่ก็คือกว้างคูณยาว แต่ถ้าเรา อยากทราบความยาว เราก็สลับกันย้อนกลับไป เราก็เอาความยาวเนี่ย นะครับ เอาความยาวเนี่ย ไว้ที่เดิม แล้วเอาความกว้างที่เป็นการคูณเนี่ยย้อนกลับไปก็เป็นการหารกับจำนวนพื้นที่ นั่นในสำหรับในข้อนี้ก็คือ 48 หาร 6 หารได้เท่าไหร่ นั่นก็คือความยาวนั่นเองนะครับ นั่นก็คือการย้อนสูตรออกมานั่นเองนะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆ ก็ถ้าอยากทราบ ความกว้าง หรืออยากทราบความยาวเนี่ยก็ย้อนสูตรไปเปลี่ยนจากคูณเป็นหารก็เอาพื้นที่ตั้ง นะครับเอาจำนวนพื้นที่เป็นตัวตั้งแล้วมาหารด้วยความกว้างหรือความยาว ที่เราทราบ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสิ่งที่เราต้องการหานั่นเองนะครับคราวนี้มาดู48หาร6ได้เท่าไหร่48หาร6 6อะไรได้48 8 6 48ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น48หาร6ก็ได้เท่ากับ8นั่นหมายความว่าความยาวของเราก็เท่ากับ8เมตรคราวนี้เราจะทราบได้อย่างไรว่าเราทำ ถูกต้องแล้วนะครับ เราก็เอาคำตอบที่ได้เนี่ยไปแทนค่า นะครับไปแทนค่า ตามสูตรเลยนะครับ พื้นที่ เท่ากับกว้างคูณยาวใช่ไหมครับกว้างคูณยาว กว้าง6คูณกับยาว8 6คูณ8 8 6ก็เท่ากับ48 48ที่เราได้เนี่ย มันก็จะตรงกับ สิ่งที่โจทย์ให้มา ถ้าตรงกันก็แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ตอบว่าก้นบ่อยาว48เมตรนะครับ48เมตรหน่วยเป็นเมตรนะครับเพราะเขาถามหาความยาวของ ก้นบ่อนะครับเราก็ต้องตอบความยาวเป็นเมตรแต่ถ้าเขาถามหาพื้นที่ เราต้องตอบเป็น ตารางพื้นที่นะครับต้องตอบเป็นตาราง อะไรจุดๆตารางหน่วยอะไรก็ว่าไปตารางเซนติเมตรตารางเมตรตารางวา แต่ถ้าเขาถามหาความยาวหรือความกว้างเนี่ย เราก็ต้องตอบเป็นเมตรนะครับเพราะฉะนั้นตอบไปได้เลยว่า ยาว48เมตรตรงบรรทัดสุดท้ายนะครับ ตอบยาว48เมตร แบบนี้นะครับสำหรับข้อนี้ โอเคครับ ข้อต่อไป จะลองให้นักเรียนทำเองนะครับจะลองให้นักเรียนทำเองแต่ว่าคุณครูจะใบ้ให้นิดนึงนะครับเพื่อ ที่จะเป็นแนวทางให้นักเรียนได้ทำนะครับมาดูโจทย์กันเลยนะครับเขาบอกว่านิรันดร์แบ่งที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง12เมตร ยาว27เมตร เป็น4ส่วนเท่าเท่ากัน เพื่อที่จะปลูกผัก4ชนิด คำถามก็คือ แปลงปลูกผักแต่ละชนิดมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ข้อนี้ เขาให้ ความกว้างกับความยาวของที่ดินของคุณนิรันดร์มานะครับ สมมุตินี่คือแปลงผัก อันนี้คือที่ดินของนิรันดร์ ที่ดินของนิรันดร์นะครับ กว้าง 12 ยาว 27 และเขาก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันนะครับ 4 ส่วนเท่าๆกันเพื่อที่จะ ปลูกผักคำถามก็คือ ที่ดินแต่ละแปลงเนี่ย ที่เขาแบ่งเนี่ยแต่ละแปลง มันมีขนาดเท่าใด วิธีการคิดนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เราต้องทราบเนี่ย เราต้องทราบว่าที่ดินทั้งหมดเนี่ย มันมีขนาดเท่าไหร่ก่อนโดยการเอา สิ่งที่โจทย์ให้มานั่นก็คือความกว้างกับความยาว มาคำนวณหาพื้นที่นะครับ สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ กว้างคูณยาว นะครับพอได้พื้นที่ทั้งหมด ปุ๊บ พอได้พื้นที่มา เราก็ต้องเอามาแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันคำว่าแบ่ง4ส่วนเท่าๆกันก็คือ การ หารนั่นเองนะครับ หาร4เราก็จะได้พื้นที่แต่ละแปลงออกมา คุณครูก็ใบ้นักเรียนแค่นี้แล้วกันนะครับก็ถือว่า เป็นแนวทางให้นักเรียนทำแล้วกันนะครับส่วนหน้าที่ของนักเรียนที่เหลือก็คือการแทนค่าในโจทย์มาให้คุณครู แล้วก็คิดเป็นคำตอบออกมานะครับก็จะให้เวลานักเรียนทำเช่นเคยนะครับหยุดสต็อปคลิปวิดีโอไว้ทำเสร็จแล้วกลับมาตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมๆกันนับถอยหลังได้เลยนะครับ3 2 1 กดสต็อปคลิปวิดีโอไว้ได้เลยครับ โอเคครับนักเรียนถ้านักเรียนกดกลับมาแบบนี้นั่นหมายความว่า นักเรียนทำข้อที่5เสร็จแล้วนะครับ ต่อเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้คุณครูให้แนวทางมาก็คือเราต้องหาพื้นที่โดยรวมก่อนโดยเอาความกว้าง คูณความยาว นะครับ เมื่อได้พื้นที่โดยรวมแล้วก็ต้องเอามาแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันคำว่าแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันเนี่ยก็หมายความว่าเราต้องเอามาหาร กับ4นั่นเองนะครับ จาก โจทย์ก็แทนค่าเลยพื้นที่ทั้งหมดก็จะเท่ากับ กว้างคูณยาวกว้าง12ยาว10ยาว27กว้าง12ยาว27เอามาคูณกันคิดเป็นพื้นที่ออกมาได้เท่ากับ 12 คูณ 27 เท่ากับ 324 จากนั้นก็เอาพื้นที่ทั้งหมด มาหารด้วย 4 อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องแบ่งเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันเอา 324 มาหาร 4 ก็จะได้เท่ากับ 81 เป็นคำตอบของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แปลงปลูกผักแต่ละชนิดมีพื้นที่เท่าใด สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ มีพื้นที่เท่าใด ก็ตอบไปเลยว่ามีพื้นที่ 81 นะครับเขาถามพื้นที่ต้องตอบเป็นตาราง 81 ตอบเป็นตลมหรือตารางเมตร นักเรียนก็เอาไปตอบในบรรทัดสุดท้ายได้เลยว่า แปลงปลูกผักแต่ละชนิดมีพื้นที่ แปลง ปลูกผัก แต่ละ ชนิด มีพื้นที่ 81 ตารางเมตรนะครับ สำหรับข้อนี้ก็ให้นักเรียนตรวจสอบความถูกต้อง ในผลงานของนักเรียนนะครับ ถ้าใครถูกก็ให้ขีดถูกไว้ใครผิด ก็ วงไว้และแก้ไขให้ถูกต้องนะครับสำหรับข้อ 5 โอเคครับ อีกหนึ่งข้อข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ในวันนี้นะครับ ข้อที่ 6 ก็เป็นข้อที่ค่อนข้าง จะซับซ้อนพอสมควรนะครับแต่คุณครูเชื่อว่า ถ้านักเรียน ทำมา 5 ข้อแล้วเนี่ยข้อที่ 6 ก็คงจะไม่ยากนะครับมาดูกันเลยนะครับข้อที่ 6 เขาบอกว่า พื้นที่ห้อง เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีขนาดกว้าง 7 เมตร ยาว 12 เมตร ต้องการปูเสื่อรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดกลางห้อง บริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อมีพื้นที่เท่าใดนะครับมีภาพมาประกอบให้ด้วยนะครับ ขยายมาในภาพนะครับเขาบอกว่า ห้องกว้าง 7 เมตร ยาว 12บริเวณที่ปูเสื่อเขาไฮไลท์ไว้ เป็นสีส้มนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับบริเวณที่ปูเสื่อ เสื่อเนี่ยมีขนาด เสื่อเป็นพื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีขนาด ความยาวด้านละ7เมตร นะครับ พื้นที่ที่เหลือก็คือพื้นที่บริเวณนี้ทั้งสองข้างเนี่ย จะเหลือพื้นที่เท่าใด อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลย วิธีคิดของเราก็คือคิดพื้นที่เสื่อก่อน คิดพื้นที่เสื่อก่อนแล้วกัน เนื่องจากห้องกว้าง7เมตร และเสื่อที่ปูเป็นรูปอะไรครับ เสื่อที่ปูเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราก็ตอบลงไปว่า รูป สี่เหลี่ยม จัตุรัส นะครับ และเสื่อที่ปูมีขนาดใหญ่ที่สุดยาวด้านละ7เมตร นะ เราก็หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะครับอันดับแรกให้นักเรียนหาพื้นที่ของเสื่อก่อน เมื่อได้พื้นที่เสื่อแล้ว นะครับพื้นที่เสื่อแล้วเนี่ย ก็เอามาลบกับพื้นที่ห้องนะครับ วิธีคิดก็คือเอาพื้นที่ห้อง เป็นตัวตั้งลบกับ พื้นที่ ของเสื่อ ได้เท่าไหร่ก็จะเป็นพื้นที่ว่างนะครับ หน้าที่ของนักเรียนก็คือ 1. หาพื้นที่ห้อง 2. หาพื้นที่เสื่อแล้วเอามาลบกัน แล้วก็ ตอบเป็นคำตอบออกมานะครับสำหรับข้อนี้คุณครูก็ ให้คำใบ้เป็นแนวทางแค่นี้ที่เหลือเป็นหน้าที่นักเรียนแล้วนะครับก็ให้เวลานักเรียนทำเหมือนเช่นเคยสต็อปคลิปวิดีโอไว้ทำเสร็จแล้วกลับมา ตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมๆกันนะครับนับถอยหลังได้เลยนะครับ 3 2 1 สต็อปคลิปวิดีโอได้เลยครับ โอเคครับนักเรียนถ้านักเรียนกดกลับมาแบบนี้นั่นหมายความว่านักเรียนทำข้อที่6เสร็จแล้วใช่ไหมครับ มาดูกันเลยนะครับ มาดูอันดับแรกก่อน พื้นที่เสื่อ ตรงที่เราค้างไว้ ตรงเส้นปะ ตรงนี้นะครับ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เท่ากับด้าน คูณด้าน ด้านคูณด้านก็จะเท่ากับ เสื่อเนี่ย ยาวด้านละ7ก็เท่ากับ7คูณ7 7คูณ7ได้49เพราะฉะนั้นพื้นที่เสื่อเนี่ยได้49มาแทนค่าตรงนี้นะครับ แต่พื้นที่ห้องเรายังไม่ทราบพื้นที่ห้องเราก็มาดูว่าห้องเรากว้างกี่เมตรครับ ห้องเรากว้าง 7 ยาว 12 เอา 7 มาคูณ 12 ได้เท่าไหร่ เอามาลบ 49 7 คูณกับ 12 นะครับ 7 คูณ 12 ได้ 84เราก็เอา 84 มาลบกับ 49 84 มาลบกับ 49 นะครับ ลบ 49 ได้เท่ากับ 35 แสดงว่าเราก็จะเหลือพื้นที่ว่างของห้องก็คือ 35 หน่วยเป็น ตารางเมตรนั่นเองนะครับ เราก็ตอบไปได้เลยว่า บริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อมีพื้นที่ คุณครูเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นักเรียนเขียนตรงบรรทัด ตอบด้านล่างได้เลยนะครับ แต่คุณครูเขียนไว้ตรงนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ บริเวณ ที่ไม่ได้ ปูเสื่อ มีพื้นที่ 35 ตาราง เมตร คือคำตอบ ของข้อ 6 นะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ได้ 35 ตารางเมตรเท่าคุณครู หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าได้ 35 ตารางเมตรถูกต้องตรงกันก็ขีดถูกเลย แต่ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็วงไว้และแก้ไขให้ถูกต้องนะครับสำหรับใน คลิปวิดีโอวันนี้ก็คงจะจบ เรื่องของ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากในบทที่ 9 ใน EP นี้นะครับสำหรับ EP ต่อไปก็จะขึ้นบทที่ 10 เป็นบทใหม่แล้วนะครับ ถ้า นักเรียนคนไหนดูแล้วยังไม่ได้กด ติดตาม ก็รบกวนกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคุณครูลงคลิปใหม่ นักเรียนก็จะได้ทราบนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ